การเคลื่อนไหวข้อต่อในผู้ป่วยติดเตียง คือ การเคลื่อนไหวข้อต่อต่างๆของร่างกาย เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ในผู้ป่วยที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ด้วยตนเอง เช่น ป้องกันข้อยึดติด ป้องกันการหดสั้นของกล้ามเนื้อ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด และสามารถลดอาการเจ็บปวดจากการไม่ได้เคลื่อนไหวเป็นเวลานานได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีท่าไหนกันบ้าง ท่าที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวข้อต่อส่วนข้อไหล่ โดยใช้มือข้างหนึ่งจับที่ข้อมือของผู้ป่วย และมืออีกข้างหนึ่งจับที่ข้อศอกของผู้ป่วย จากนั้นออกแรงยกขึ้นเหนือศีรษะอย่างช้าๆ และนุ่มนวล จนรู้สึกมีแรงต้าน จากนั้นนำแขนลงกลับมาวางกับพื้นเตียง ให้ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ ท่าที่สอง การเคลื่อนไหวข้อศอก โดยใช้มือข้างหนึ่งจับที่ข้อมือ และมืออีกข้างหนึ่งจับที่ข้อศอก ออกแรงงอข้อศอกอย่างช้าๆ และเหยียดแขนสู่ท่าเดิมให้ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ ท่าที่สาม การเคลื่อนไหวข้อมือ โดยมือข้างหนึ่งจับส่วนเหนือต่อข้อมือ และมืออีกข้างหนึ่งจับใต้ต่อข้อมือ ออกแรงงอ เหยียดข้อมืออย่างช้าๆ ให้ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ ท่าที่สี่ การงอเหยียดข้อนิ้วมือ โดยใช้มือหนึ่งจับฝ่ามือ และมืออีกข้างหนึ่งจับที่นิ้วมือ ออกแรงงอนิ้ว เหยียดนิ้วอย่างช้าๆให้ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ ทุกนิ้วนะคะ การเคลื่อนไหวข้อต่อในผู้ป่วยติดเตียง ส่วนระยางขา ท่าที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวข้อสะโพกและข้อเข่า โดยใช้มือข้างหนึ่งจับที่ข้อเท้าของผู้ป่วย และมืออีกข้างหนึ่งจับใต้ต่อข้อเข่าของผู้ป่วย ออกแรงงอเข่างอสะโพกอย่างช้าๆ และนุ่มนวลจนรู้สึกมีแรงต้าน จากนั้นนำขาลงกลับมาวางกับพื้นเตียงให้ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ ท่าที่สอง การเคลื่อนไหวข้อเข่า โดยใช้มือข้างหนึ่งสอดใต้ข้อเข่า และมืออีกข้างหนึ่งจับที่ส้นเท้า โดยงอข้อสะโพกเล็กน้อย จากนั้นออกแรงเหยียดเข่า งอเข่าอย่างช้าๆ ให้ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ ท่าที่สาม การเคลื่อนไหวข้อเท้า โดยมือข้างหนึ่งจับเหนือต่อข้อเท้า และมืออีกข้างหนึ่งจับฝ่าเท้า จากนั้นออกแรงกระดกข้อเท้าขึ้นลงอย่างช้าๆ ให้ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ ท่าที่สี่ การงอเหยียดข้อนิ้วเท้า โดยใช้มือหนึ่งจับที่เท้า และมืออีกข้างหนึ่งจับที่นิ้วเท้า ออกแรงงอเหยียดนิ้วอย่างช้าๆให้ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อรอบวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ และทำทุกนิ้วนะคะ ขอบคุณค่ะ